ก็สวัสดีนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานสำหรับเหรียญ อ่า หนึ่ง เอฟ แอล อาร์ นะครับก็เป็นเหรียญจากเกมนะฮะแพลตฟอร์มนี้ก็มี เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับ ก็มาดูรายละเอียดนะครับ เป็นอยู่ใน อยู่ใน chain Polygon นะครับ อ่าก็ผมก็ทำมานานแล้วเนาะประมาณปีปีกว่าๆละ อ่าถ้าใครยังไม่ได้ล็อกอิน หรือยังไม่ได้สมัครเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้จะพามาดูเมนูอื่นนะครับ แล้วก็ Daily Daily Reward นะ ใช่ไหมอันนี้คือวิธีการเคลมเหรียญฟรีๆนะครับ ผมก็สะสมมานานพอสมควรนะฮะเป็นปีเลยเป็นปีกว่าๆเลยนะครับ มีการ staking มี เอ็น เอฟ ที มีเกมให้เล่นนะครับ สะสมจากเกมอะไรพวกนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ อ่ะกดรับเหรียญนะฮะอ่ะแล้วก็มี ZEC หนึ่งเหรียญนะครับ ก็โอนไปที่กระเป๋า truswallet นะครับ ของผมเลยทุกครั้งที่ผมกดเคลมนะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้เนาะกดแท็กซี่เลยไม่มี อ่า traffic ก็ไฟจราจรนะครับ อ่ะก็จะแจ้งแบบนี้นะครับ ก็ ศูนย์จุดศูนย์สาม ก็ได้ทีละน้อยนะ ได้ไม่เยอะ Matic นะครับ อ่า Matic ก็เขาก็จะบอกยอดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะฮะ อ่า maximum ในการโอนออกก็คือ สองจุดห้า นะขั้นต่ำก็รอไปก่อนไม่ต้องเคลมเนาะ แล้วก็ หนึ่ง เอฟ แอล อ่านะฮะเป็นเหรียญของแพลตฟอร์มของเขาเลยนะครับ ก็กดเคลมนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะถอนเหรียญนะครับ วันนี้ผมก็คือผม staking ทิ้งไว้ประมาณ สาม เดือนนะครับ สาม เดือนก็ได้มาอ่าเมื่อกี้เคลมเมื่อกี้ได้ หนึ่งพัน นะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้เยอะอยู่นะ เอ้ยไม่ใช่ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะหนึ่ง เออช่างมัน อ่ะเดี๋ยวผมจะไปเมนูถอนนะครับ ไปที่ my account อ่ะ deposit อยู่ไหนวะ token อ่า นี่ครับ withdraw นะฮะ ผมก็จะมีเหรียญอยู่ประมาณ เท่าไหร่เลยหมื่นเก้าว่ะ คือสะสมมานานนะหมื่นเก้าไม่ใช่ว่า เอ่อ เพิ่มสะสมนะฮะ อ่า โอเค ผมก็จะมีผูกกระเป๋าของผมไว้เรียบร้อยนะ มีอยู่หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดนะ ผมก็จะเหลือเศษไว้หน่อย เหลือเศษไว้เจ็ดร้อยก็แล้วกันนะครับ ก็หมื่นเก้าหมื่นเก้าถ้วนนะฮะ อ่ะ หมื่นเก้า แล้วก็กด อ่า ผูกกระเป๋าไว้เรียบร้อยนะฮะ อันนี้อะไรเอ่ย อ่า โอเค เขาเตือนนะครับ เขาเตือนว่าถ้าคุณถอนออกไปหมดเลย คุณจะเสียสูญเสียการ airdrop เหรียญที่ได้ฟรีนะ อ้าว ผมก็จะต้องเหลือขั้นต่ำเขาให้เหลือไว้ หนึ่งพัน นะครับ อ่า ผมก็จะกด ถอน มีอยู่หมื่นเก้าเลยนะ ผมจะ อ่า โอเค ถอนหมื่นแปด ห้าร้อยเอง หมื่นแปดถ้วนเลยอ่ะ เอาไปกด max ทำไม เมื่อเหลือไว้ในบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งพัน นะแล้วก็ใช่ถอนนะครับ อ่า ปึ๊บก็วิ่งปุดปุดปุดไปขึ้นว่าอะไรเนาะ ผมก็ถอนไป สองสาม รอบแล้วนะ ก็ไม่แน่ใจว่ารอบนี้ติดอะไรหรือเปล่า เช็คก่อน เขาบอกให้เราเพิ่ม สอง เอฟ เอ เพื่อความปลอดภัยของเหรียญของคุณนะครับ อ่า คุณต้องตั้งค่า สอง เอฟ เอ ในหน้านี้ อ่า เมื่อก่อนไม่ต้องตั้งนะ เออ นี่ไง ประวัติการถอนนะ เก้าพันเจ็ดร้อย เมื่อก่อนไม่ต้องตั้ง เอ้า ก็ต้องไปตั้งนะเนาะ กดไปหน้าตั้งค่านะครับ ก็มาที่เขาก็พามาที่หน้าโปรไฟล์นะ ก็เราก็มาคลิกตรง Setup สอง เอฟ เอ นะ ก็ไม่ยากนะครับ เขาก็จะพามาหน้านี้เนาะ การรับรองความถูกต้องสองปัจจัยนะครับ ก็จะมี คิว อาร์ Code ให้ แล้วก็ตัวเลข ตรวจสอบ เลขหกหลัก ส่งรหัส ตั้งค่าโดยใช้อีเมล คลิกปุ่มเราจะส่ง อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวนะ อ่ะ มันก็ตัวเลขก็จะวิ่งวิ่งอยู่แล้วก็เลขหกตัวมาใส่นะครับ อ่า แล้วเราก็ใส่ ตรวจสอบนะครับ อ่า ก็จะวิ่งละ ขีดขีดมันจะวิ่งอยู่เนาะ ก็รอเขาจะส่งเลขไป อ่า success นะ set up success เนาะ ก็คงไม่มีอะไรมั้ง เออ โอเค คราวนี้ผมก็ไปกดถอนได้นะ เอาใหม่เนาะ มีอยู่ หมื่นเก้าพันห้าร้อย กว่านะ ก็ผมก็จะถอน หมื่นแปดพันห้าร้อย เหลือไว้สัก พันห้าร้อย นะ แล้วก็เอา สอง เอฟ เอ มากรอกตรงนี้นะครับ อ่า เลขกระเป๋าผมผูกไว้นานแล้วเนาะ ก็ หนึ่งสี่ศูนย์แปดศูนย์แปด อ่า ก็ได้เรียบร้อยเนาะ คราวนี้ก็กด withdraw กดยืนยันนะ yes นะครับ ผมก็จะเหลือไว้ในบัญชี พันเก้าร้อย ก็โอเค มันก็จะได้มีสิทธิ์รับเงื่อนไข AirDrop เขาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ อ้าว อะไรเนี่ย สอง เอฟ เอ ไม่ถูกต้องเหรอ โอเค เมื่อกี้ผมอาจจะพิมพ์ พิมพ์เลขหกตัวผิดเนาะ อ่ะ ก็ไม่เป็นไร เป็นการถอนเสร็จสิ้นนะครับ withdraw ส่งคำนวณแล้วรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ก็เหลือไว้ พันเจ็ดร้อย นะ เอาไว้เป็นรับ AirDrop ในสามเหรียญ ถอนแล้วเหรียญไปอยู่ที่ไหน ไป Trust Wallet นะครับ ไปที่ Trust Wallet อ่า ก็มาที่ Trust Wallet นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น เป็นเครือข่าย Polygon นะครับ อ่า Contract เหรียญก็ไปสามสามารถไปค้นนะฮะ ไปค้นกันว่า หนึ่ง เอฟ แอล อาร์ แล้วก็ add Polygon Scan นะครับ ก็ผมเอาไปผมสอนแล้วผมเอาไป swap Matic นะ ผมก็ไป swap Matic ออกมานะฮะ ห้าพัน ห้าพัน แล้วก็ได้ Matic มานะ ราคาเหรียญตอนนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด บาท ก็ไม่เยอะนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม ก็ตอนนี้ขาลงนะมันก็จะมีขาขึ้นขาลงนะครับ แล้วก็รอจังหวะดีๆให้มันขึ้นมาสักหน่อยก็ swap เป็น Matic ได้นะครับ แล้วก็ไปขายได้เนาะ อ่า เหรียญส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า มูลค่าตลาด เออ เอาไป swap ที่ไหน บางคนก็จะถามว่าไป swap ที่ไหนนะ ไปที่ อ่า คลิก Quick Add หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ผมก็คลิก swap พูดผิดนะครับ คลิก swap exchange นะฮะ เมื่อกี้อาจจะ ไปที่เว็บผิดนะ เอ้าไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวก็มา swap ใครที่เคยใช้งาน Pancake Swap Dodo Swap ก็จะทำงานคล้ายๆกันนะ เราก็เอาตรงนี้นะฮะ เอา contract ของเหรียญมาวางตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครเคยเพิ่มไปแล้วมันก็จะโชว์อยู่แบบนี้นะฮะ ก็ อ่านี่นะครับ ผมก็มีอยู่แล้วเนาะ ผมก็ต้องรอเหรียญให้มันเดินทางมาถึงก่อนนะ ผมก็จะมา swap ดูว่า อ่าหมื่นหมื่นแปดนะฮะได้เท่าไหร่นะครับ พิมพ์เข้าไปดูนะฮะ ได้ หกดอลลาร์ หกจุดแปดหก MATIC นะครับ <laughs> โอ้โหเก็บมาทั้งปีนะได้หกดอลลาร์หก MATIC นะ ก็โอเคนะจริงๆก็ไม่เป็นไรเหรียญเก็บมาฟรีเนาะแต่ถ้าเราเก็บไปในรูปแบบเหรียญนี้มันอาจจะขึ้นได้สูงกว่านี้เนาะจริงๆมันก็เคยขึ้นได้สูงกว่านี้เนาะก็ อ่าเราก็รอจังหวะที่มันราคาดีๆก็แล้วกันนะครับอ่าอันนี้คือวิธีเป็นการเขาเรียกว่าอะไร ก็เอาเป็นว่ามันได้เงินจริงนะครับได้ฟรีนะสะสมฟรีนะก็แค่เราก็คลิก เคลมเคลมเหรียญเอาทุกวันเลยนะครับหน้าตาก็จะเป็นนี้เขาก็จะมี เอ็น เอฟ ที ตลาด เอ็น เอฟ ที นะเราสามารถซื้อ เอ็น เอฟ ที ของเขาเพื่อที่จะได้รับเหรียญมาเยอะขึ้นนะครับเล่นเกมนะเกมของเขาก็มีเยอะอยู่เนาะ อ่าก็ยาวเนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะเดี๋ยว ก็ถ้าสมัครก็ซุกซนหน่อยก็ไปคลิกดูนู่นดูนี่ดูนั่นดูโปรเจกต์ดูโครงการต่างๆของเขาก็แล้วกันนะครับก็ถือว่าสายฟรีทำได้นะลงทุนก็ ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับทุกเรื่องเกี่ยวกับเหรียญคริปโตเคอเรนซีมีความเสี่ยงทั้งนั้นเนาะก็ลากันไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ